ทักทายสบายดีสวัสดีพี่น้องปองปายเมิดสุขุสุคน อยู่กับบ่าวติ่งบ่าวลาวไซสมบูรณ์ มื้อนี้บ่าวติ่ง จะไปบ้านวังไฮเมืองท่าโทมแขวงไซสมบูรณ์เนาะซึ่งว่ามี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่า อยากให้ไปถ่ายบรรยากาศบ้านวังไฮแหน่เนาะและมื้อนี้บ่าวติ่งมีโอกาสได้ มาเมืองท่าโทมก็เลยว่า สิลองไปเบิ่งบ้านวังไฮมันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าอยากเบิ่งหั้นนะ และบ่าวติ่งเองก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะและบ่าวติ่งก็อยากเห็นว่า มันสิเป็นลักษณะแบบใดบ้านวังไฮเนาะและตอนนี้บ่าวติ่งก็อยู่ที่บ้านโพนเจริญเมืองท่าโทมเนาะกำลังจะมุ่งหน้าไปวังไฮ ซึ่งระยะทางนี่ก็โอ้ก็ไกลพอสมควรเด้อพี่น้องประมาณสิบกว่ากิโลเมตรพู้นพี่น้อง ไปเป็นจั่งใดนั้นเดี๋ยวไปติดตามรับชมเบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อเป็นกำลังใจบ่าวติ่งในการเฮ็ดคลิป เอาติดตามรับชมไปนำกันเลย ทาสียี่สิบสามกิโลเมตรเนาะ ก็บ่ไกลปานใดพี่น้อง เนาะมื้อนี้ สิพาไปเบิ่งบ้านวังไฮเด้อพี่น้อง มี เอฟ ซี เพิ่น คอมเมนต์มาเนาะว่าเห็นบ้านวังไฮเมืองท่าโทม พาไปหลิ้นแหน่เพิ่นว่าเด้ บ่ติ่งก็มีโอกาสได้เมื่อ มา ท่าโทมนี่ก็เลยว่าสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเลยเนาะ อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าของมื้อวันที่ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่พี่น้องณที่ บ้านโพนเจริญเมืองท่าโทมแขวงไซสมบูรณ์เนาะ ไปเดี๋ยวสิพาเลาะชมเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บ่าวติ่งก็บ่เคยมาจักเทื่อแหละ ถามคนเขตนี้เขาเจ้าว่าที่ขึ้นไปเทิงพุ่นเขาว่าบ้านวังไฮน่ะ บ่าวติ่งก็อยากรู้คือกันว่าบ้านวังไฮมีหยังแหน่พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือบรรยากาศระหว่างทาง ที่เราจะไปเป็นทางยางเด้อพี่น้องเอ้ย ทางยาง ออกไปฮอดบริคำไซเลย หรือว่าสิไปลักซาวก็ไปทางนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้อากาศเย็นสบาย ตามอุตุนิยมเขาเจ้าว่าฝนสิตกเด้มื้อนี้นะ ก็บ่รู้ว่ามันสิตกหรือบ่เนาะ ไป ตามรับชมนำกันพี่น้อง โอ้รถเมล์ รถเมล์ไปซำเหนือพี่น้องแนวๆนี้รถเมล์ไปซำเหนือเด้นี่ ซำเหนือ แขวงหัวฟันเนาะ ซำเหนือแขวงหัวฟัน อู้แคมหลายดีอยู่นี่อ๋อเขาเจ้าคือบ่มาเก็บว่ะแคมเขาเจ้าไปเฮ็ดพ้อยเด้พี่น้องแคมแคมเต็มเลยโอ้อันนี้บ้านบ้านโพนโฮมบ้านโพนโฮมพี่น้องบ้านโพนโฮมอ๋อบรรยากาศระหว่างข้างทางมีผักกูดเนาะ <coughs> ผักกูดพี่น้องเอ้ยซ่อนขนาดมื้อนี้อากาศดีเป็นใจดีพี่นี่มื้อว่านี่ไปซอยหมู่เนาะกวนมันโอ้ร้อนขนาดเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของบ่าวติ่งเลยที่ว่ามากวนมันเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดมันจักเทื่อเนาะว้ายน้ำมันรถสิเบิดเลยใส่น้ำมันรถอยู่ไสเนาะมีบ่ปั๊มน้ำมันแถวแถวท่าโทมนี่เขาเชิญแต่โพนเนาะเอิ้นโพนโพนเบิดบ้านโพนหลายเวียงทองสี่ร้อยปลายมีน้ำมันปั๊มน้ำมันเนาะแถวนี้โอ้บ้านใหญ่เด้อพี่น้องแถวนี้แถวเมืองท่าโทมมันสิเป็นลักษณะแบบท่งเที่ยงหลายกว่าหลายกว่าเขตตัวเมืองอ่าเมืองอนุวงศ์มีต้นไม้นะเขากินแบบยาวนานก็มีนะบักม่วงบักขามหยังไปซี้นะบักทันอยู่ไซสมบูรณ์แท้ๆบ่ได้มีเดะพวกจำพวกหมากไม้กินหมากอิหยังนี่นะ ยอด Amazing แต่ว่าตอนนี้น้ำมันรถบ่ติงคือสิเบิดเลย ลบขีดแดงแหละ บ่รู้ว่าเขตบ้านนี่เขาเจ้าขายน้ำมันหรือบ่ ทุกคนตอนนี้เราเดินทางมาฮอด บ้านคอนสนะแล้วเนาะ บ้านคอนสนะ บ่รู้ว่าวิทย์บ้านคอนสนะแล้วสิเป็นบ้านวังไฮบ่เนาะ ปากสั้น เก้าสิบแปดกิโลเมตร เก้าสิบแปดกิโลเมตรพี่น้อง เออไปไร่ไปสวนแต่เช้าเลย แถวนี้เขาเจ้าปลูกมันต้นหลายเลย ครับเดี๋ยวติดตามรับชมตอนต่อไปพี่น้องบรรยากาศเลยนะ น้ำสั้นพี่น้อง น้ำสั้นในปัจจุบัน ตอนนี้เราเดินทางมาฮอดขัวข้ามน้ำสั้นเนาะ บ้านปากโย ท่านหอดบ่เนี่ยพี่น้องเลย บ้านปากยอง ปากซัน เขตงาม ใส่น้ำมันก่อนพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าระยะทางที่เราขี่รถมานี่คือว่าบ่มีน้ำมันจักหน่อยเด้อ ใส่ห้าสิบเด้อ ห้าสิบพัน สองลิตรปลาย ว่าตอนนี้เรามาฮอดอ่าบ้าน บ้านปากยองเนาะ บ้านปากยอง อ่ะมันเต็มถังแล้วโอเคอุ่นใจแล้วบัด โอ้ไกลเติบเนาะบ้านนี่ บ้านวังไฮ บ่ติงก็บ่ฮู้คือกันได้ว่าบ้านวังไฮไสน่ะ แต่ว่า อ่านป้ายเอาแต่ว่ากายมาแต่ละบ้านแต่ละบ้านคือบ่เห็นเนาะ บ่เห็นเขียนชื่อใส่นะ ก็เป็นการแบบว่าเปิดประสบการณ์ บ่าวติ่งคือกันเนาะครั้งแรกที่ว่าได้ขี่รถเลาะนี่คือจั่งซี้นี่นะ ก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เขาขี่ทางออกไปทางนี้นะ เขาจะว่ามันมีนั่นนะ ถ้ำนางผมหอม ในนิทานเด้ เออเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย มันก็ใกล้เติบเพื่อสิฮอดก็ได้ อยู่แถวเขตบริคำไส้ โอ้เขาเจ้าเลี้ยงงัวพี่น้องแถวนี้ โอ้มีตลาดน้อยพี่น้องอยู่วันนี้ ตลาดน้อยข้างทางเนาะ บ้านที่มีตลาดนำพี่น้อง ไปเนาะบัดนี้เนาะ บ้านวังไฮนี่เนาะ ตัวเฮาบ่จัก คน ตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านวังไฮแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิขี่รถเข้าไปข้างในเบิ่ง บรรยากาศหมู่บ้านเป็นบ้านใหญ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ติ่งเบิ่งตามแมปหั้นนะ มันสิเป็นซอยเนาะอันนี้ทางเข้าบ้านวังไฮ โอ้ ทางทรหดขนาดพี่น้อง บ้านวังไฮ บรรยากาศตอนเช้า หมู่บ้านใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย บ้านวังไฮพี่น้อง บ่าวติ่งก็บ่รู้ข้อมูลละเอียดปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพามาขี่รถเลาะชมเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิลองเลี้ยวบ่นี่พี่น้อง มันเป็นทางซอยเนาะ เป็นซอยซอยซอยไป ครับเขาเจ้าก็จัดสรรดีคักอยู่ หมู่บ้านนี้นะ เขาเจ้าจะเฮ็ดเป็นล็อกไผล็อกมันเนาะ จัดสรรแบบ แบบตัวเมืองเลย แบบในเมืองเลยนะพี่น้อง ออกมานี่ก็สิเป็นโรงเรียนเนาะ โรงเรียน เออ อันนี้คือโรงเรียนพี่น้อง เดี๋ยวเราสิขี่ สิลองขี่รถไปแบบนั้นอีกเนาะ <laughs> สิขี่รถเลาะเลียบเบิ่งแถวอันน่ะ หลังโรงเรียนเบิ่งพี่น้องเป็นจั่งใด สุขศาลาเนาะ มีสุขศาลาได้อยู่บ่นี่ โอ้ แถวนี้เป็นชุมชนดีพี่น้อง เดี๋ยวพาขี่ขึ้นไปเทิงเบิ่ง บ้านวังไฮ อ๋อ บ้านวังไฮ อ๋อ สาวงามแท้ สาวบ้านวังไฮงามแท้พี่น้อง เป็นซอยแบบอ้อมกันเลยพี่น้อง เป็นหอมเลยเนาะบ้าน เป็นหอม เป็นหอม เหินหอม ชุมชนบ้านเลย ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ บ้านวังไฮ มาเดี๋ยวพาขี่ขึ้นเบิ่งนี่ก่อน กระเทินได้มาแล้ว เลาะเบิ่งทุกซอกทุกมุมเลย คันแม่นแท้แด่ต้องมาตอนยามแลงพี่น้องเราจั่งสิเห็นวิถีชีวิตเขาเจ้าเนาะ อันนี้บ่ติ่งมาตอน ตอนเช้าๆแล้วมันสวยแหละเนาะเขาเจ้าก็ไปไร่ไปสวน เจ้าไปไร่ไปสวนเบิดแหละ บ่รู้ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวบ่บ้านวังไฮ โอ้ไปก็สิบ่มีอิหยังแหละพี่น้องเอ้ย รอไปเดี๋ยวเราไปหาซอกอยู่ หาซอกแนวกินก่อนพี่น้อง ตอนตอนสิเข้ามานี่เห็นร้านข้าวเปียกอยู่เดะ อ้าวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยกลับมาทางเก่า อันนี้ก็คือบรรยากาศ บ้านวังไฮ เมืองท่าโทมแขวงไซสมบูรณ์พี่น้อง ข้างๆมีโรงเรียนโรงเรียน หลังใหญ่เติบ อ่าบ่าวติ่งก็ มาถ่ายเบิ่งตามคำขอแล้วเด้อพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เข้าติดตามรับชม ถ้าว่า อยากให้บ่าวติ่ง ไปถ่ายบรรยากาศอยู่ไสก็คอมเมนต์เด้อพี่น้อง ไปเดี๋ยวเรา ไปแวะ ร้านข้าวเปียกก่อน เป็นหมู่บ้านที่ว่าติดแคมทางใหญ่นะ โอ้ย หมดแล้ว เอาข้าวเปียกนะ หมูกรอบมีบ่ เออ เอา เอาหมูแหละ โอ้ บ่าวติ่งออกมาแต่เช้าเนาะ ออกมา เจ็ดโมง ตอนนี้ก็สายแล้ว ค่อยขี่รถมาซอกมา สุดท้ายก็เห็นเนาะ มันก็เลยว่าแวะกินข้าวเปียกอยู่ร้านนี้ก่อน ข้าวเปียกบ้านวังไฮ สุดยอด อื้อหือ ร้อนๆเลย ซิมก่อนพี่น้องซิมก่อน มีอันนั้นบ่สาว ทิชชู่บ่ อื้อหือ อ่ะ ใจ อื้อหือ สุดยอด